Hello students, my name's Panapa Vichathorn. Today I will teach you about phonics for primary one. โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกๆคนนะคะ ครูสตางค์นะคะ วันนี้จะมาสอนเรื่อง phonics นะคะ phonics คืออะไร phonics คือการอ่านสะกดคำนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาอ่านสะกดคำนะคะ นักเรียนจะต้องรู้ก่อนค่ะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษมีอะไรบ้างนะคะเราก็มาเริ่มร้องเพลงเพื่อเป็นการทบทวนกันเลยค่ะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me?
อีกรอบนะคะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me?
ล่ะค่ะนะคะ A B C ของเรานะคะ ก็คือตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ มีทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย 26 alphabets นะคะ มีทั้งหมด 26 ตัวอักษรแน่นอนค่ะ ใน 26 ตัวอักษรนั้นจะต้องมีสระนะคะ มีสระ 5 ตัวให้ทายสระในนี้มีอะไรบ้างเอ่ย ได้แก่ A E I O U นะคะ เอ๊ะ มีอย่างอื่นอีกไหม นะคะ จริงๆแล้วยังมีอีกหนึ่งตัวค่ะ ที่เป็นได้ทั้งสระและพยัญชนะ นั่นคือตัวอะไรให้ทายเร็ว นั่นคือตัวอะไรเอ่ย ตัว Y นะคะ มี five vowels นะคะ มีสระ 5 ตัวและ 21 consonants ก็คือตัวที่เหลือ 21 ตัวจะต้องเป็นพยัญชนะนั่นเองค่ะ ค่ะ วันนี้เรามาเริ่มที่ตัว A นะคะ ตัว A ตัว A คือชื่อของตัวอักษร A แต่เสียงนั้นคือ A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  ตัว A นั้นคือเสียง A นะคะ ต่อไปตัว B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  ตัว B เสียงเบคล้ายเสียงตัวอะไรในภาษาไทยเอ่ย นั่นคือตัวบอใบไม้นั่นเองค่ะ ต่อไป C K C K คล้ายตัวคอควายในภาษาไทยนะคะ ต่อไป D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  คล้ายตัวอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก คล้ายตัวดอเด็กนั่นเองค่ะ ต่อไป E A E A นะคะ ต่อไป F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  นะคะ ตัว F เสียงเฟคล้ายตัวอะไรเอ่ย ฟอฟัน ต่อไป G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  คล้ายตัวอะไรเอ่ย กอไก่นั่นเองค่ะ ต่อไป H ตัวนี้ออกเสียงว่า H คือตัว H นะคะ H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  คล้ายตัวอะไรเอ่ย หอนกฮูก หรือบางครั้งเป็นหอหีบนะคะ ต่อไป I E I E ตัว I เสียง E เอ๊ะนักเรียนอาจจะสับสนกันได้เนาะ ต่อไป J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  ตัว J คล้ายเสียงอะไรในภาษาไทยคะ เป็นจอจาน ต่อไป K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  คล้ายอะไรเอ่ย คล้ายคอควายหรือขอไข่นะคะ ต่อไป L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  คล้ายเสียงอะไรเอ่ย ลอลิง ต่อไป M M คล้ายตัว มอม้า ต่อไป N N คล้ายตัว นอหนู ต่อไป O อ O อตัว O เป็นเสียงอ ต่อไป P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  ตัว P คล้ายเสียงพอพาน ต่อไป Q ขว Q ขวเอ๊ะ ตัวนี้คล้ายเสียง ภาษาไทยที่มีคอควายวอแหวนนั่นเองนะคะ R R R ตัวนี้ คล้ายเสียงรอเรือ แต่รอเรือเรา จะออกเสียงชัดกว่านั่นเองค่ะ ต่อไป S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  นะคะ คล้ายเสียงซอโซ่ ต่อไป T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  คล้ายเสียง ทอทหาร ต่อไป ตัว U U อ่ะ U อ่ะตัว U เสียงอ่ะ ต่อไป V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  ตัว V คล้ายเสียงฟอฟันกับวอแหวน ต่อไปตัว W W V W V ตัว W เสียง V คล้ายเสียง วอแหวนนั่นเอง ต่อไปตัว X เอ๊ะ ตัว X นักเรียนอาจจะตัว X เสไหม ไม่ใช่ X เสนะคะ ตัว X ออกเสียงก s ก s ก s เอ๊ะ ตัว X ส่วนมากแล้วจะไม่เป็นพยัญชนะต้นนะคะ ในภาษาอังกฤษจะเป็นตัวสะกด ดังนั้นเวลาเป็นตัวสะกดก็จะเป็น กอไก่ ผสมกับสอโซ่นั่นเอง ต่อไป Y Y อ่ะให้ทาย ตัว Y น่าจะเป็นเสียงอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ยอยักษ์ในภาษาไทย ต่อไปตัว Z นะคะ สมัยก่อนชอบเรียกกันว่าตัว อะไรเอ่ย ตัว Z นะคะ เดี๋ยวนี้เขาออกเสียงว่าตัว Z นะคะ ตัว Z ก็เสียง Z กัดฟันนิดนึงค่ะ แล้วก็ออกเสียง Z Z นะคะ จะคล้ายเสียง ซอโซ่ในภาษาไทย แต่โซโซ่นี้เราต้องกัดฟันนะคะ ต่อไปเลยนะคะ ครูจะให้ practice practice คือการฝึกปฏิบัติให้นักเรียนนะคะนำใบงานที่คุณครูสตางค์แจกให้ แล้วเปิดไปหน้าที่ 2 หน้าที่ 2 นะคะ จะให้นักเรียนนะคะ เขียนตัวอักษรตามเสียงที่นักเรียนได้ยินจากครูสตางค์เท่านั้นค่ะ ข้อ 0 เช่นข้อ 0 ครูสตางค์ออกเสียงเฮ เฮ นะคะ เสียงเฮเป็นตัวอักษรอะไรในภาษาอังกฤษ แทนแทนแทนตัว H ให้นักเรียนเขียนตัว H นะคะ จะเป็นพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์เล็กก็ได้ แต่ครูสตางค์อยากให้เขียนเป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ ต่อไป ข้อ 1 ให้นักเรียนทำเองแล้วนะคะ ครูสตางค์จะไม่เฉลยให้เดี๋ยวเฉลยอีกทีตอนนักเรียนทำเสร็จนะคะ ข้อ 1 B B ข้อ 2 D D ทันไหมเอ่ย ข้อ 3 F F ข้อ 4 G G ข้อ 5 J J ข้อ 6 L L ข้อ 7 M M ข้อ 8 P P ข้อ 9 V V ข้อ 10 X X โอเค นะคะ ถ้าไม่ทันตามนั้นไม่เป็นไรครูสตางค์ยังไม่ให้คะแนนนะคะ ต่อไป task ภาระงานนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดไปที่หน้าที่ 1 ตามใบงานที่ครูสตางค์แจกให้ ให้นักเรียนนะคะ ส่งวิดีโอการอ่านออกเสียงตัวอักษรภาษาอังกฤษ อย่างที่ครูสตางค์สอนไปเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ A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  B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  C K C K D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  นะคะ ให้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง Z S นะคะ อันนี้มีคะแนนให้ส่งเป็นวิดีโอเท่านั้นค่ะ โอเค วันนี้เราจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ Goodbye.